เพื่อนๆครับผมจะบอกว่าที่กู๊ดคาร์เรซิ่งนะไม่ได้มีแต่รถซิ่งอย่างเดียวนะครับ รถบ้านน่าใช้ก็มีเหมือนกัน Camry สองจุดศูนย์ G นะครับ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ได้เครื่อง ดี โฟร์ เอส เรียบร้อยแล้วนะครับผม อัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ด้านหน้าครับผมไฟโปรเจคเตอร์แบบโคมใสกิ๊กนะฮะ รอบคันครับ มีเซ็นเซอร์ให้ หก จุดหน้า สอง หลัง สี่ และมีแต่งองค์ทรงเครื่องมาหน่อยครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยจากค่าย Incubus ขนาดขอบ สิบแปด นิ้วฮะเงาวับแบบนี้สไตล์แบบ วี ไอ พี นะครับผมสภาพรถสภาพสีตัวถังต้องบอกว่าถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะส่วนด้านในครับออปชั่นถือว่าจัดเต็มมาก ๆ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัย multifunction มีให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ Cruise Control เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีให้ด้วยนะฮะปุ่ม Push Start Blind Spot Monitor Traction Control แล้วก็ Parking Sensor เปิดปิดได้ครับ นอกจากนี้ครับ เจ้าของเดิมยังให้มาอีก สอง อย่างสำหรับด้านในครับ อันแรกคือได้จอ Android ขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ดูหนังฟังเพลงจัดเต็มได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับสายซิ่งครับ เขาได้ทำการใส่คันเร่งไฟฟ้าครับจากค่าย จี ที เซเว่น Pro Drive Plus มาให้แล้วด้วยนะฮะ สภาพเบาะสภาพภายในเนียบมากๆ สีเบจประกบกับลายไม้นะฮะตกแต่งแบบนี้ ซึ่ง Camry สภาพแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่ารวมของแต่งด้วยปกติน่าจะทะลุเลขห้านะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่นี่ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมจัดล้นได้ด้วยใครที่ชอบแบบรถบ้านนะฮะขนาด D segment หรูๆแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะครับผมลองมาดูของจริงแล้วจะชอบที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับ